ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมโยโวยเช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับกับการทำคลิปของโยโวยนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับของโยโวยที่ห่างหายกันไป ถึง เกือบราวๆ2เดือนเนาะเดือนกว่าๆในคลิปของ Line Ranger นะครับ ก็ วันนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ ก็น่าจะเป็นตัวใหม่เข้ามากันแล้วแหละ นะตอนนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ตัว limited นะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราจะไปจับกันแล้วกันเนาะ นะครับ ก็เป็นการอัปเดต Ranger ใหม่เดือนเมษายนนะครับ ก็จะมีเจสสิก้านะครับ ผู้พิทักษ์เวทมนต์นะครับ แสนทรงพลังนะครับ แล้วก็ มูนนะ ผู้ปกป้อง ผองเพื่อน จากการโจมตีของศัตรูครับ ตัว limited นะ แล้วก็สามารถรับ Ranger 7 ดาวขึ้นไปนะครับ ได้แน่นอน 1 ครั้ง Ruby 50 ชิ้น 6+1 ครั้ง 300 Ruby นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ Ruby ผมมีประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราลองก่อนแล้วกันเนาะ ไม่แน่ใจจะได้ตัวใหม่หรือเปล่านะ อันนี้ทำคลิปน่าจะทำคลิป เป๊ะเลย4 ทุ่ม ครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเปิด ตัวก่อนแล้วไหม ไม่เอาดีกว่า ขอ3ที ตัวใหม่นะ นะครับ ไปลุยกันเลย ครั้งแรก เครียดไหมเนี่ย ตัวใหม่เดือนที่แล้วผมก็ไม่เปิดนะครับ ครับ เจสสิก้ามาแล้วขั้นสูงครับ มงครับ ได้มงมาแล้ว ได้มูนมาครับ โอเค เราได้ครบแล้ว ก็ <laughs> ขอบคุณมากเลย ครับ ได้โรบินฮูดนะครับ แล้วก็เอ็ดเวิร์ดนะครับ ตัวที่เท่าไหร่ละ 5 เนาะ ตัวที่ 6 ครับ อ้าว ได้ครับ เจสสิก้ามาเลยนะ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ตัวที่ 5 ขอขวดหน่อยดิ ได้เดนิสครับ โอเค อะไร ไม่ได้ขวดนะ โอเค เดี๋ยวเปิดตัว1ใบ ครับเราไปลองตั๋วกัน ใจก็ยังอยากได้แชมเปญอยู่นะ อ๋อได้โคนี่ครับ โอเคครับ ก็ได้ตัวใหม่มาครบเลยนะครับสำหรับ300 Ruby ของผมนะ ก็ จะไปดูก่อนละกัน ก็ได้นี่ครับ อย่างที่เห็นก็ได้เจสสิก้ามานะ เดี๋ยวขอล็อกไว้ก่อน เดี๋ยว ได้เจสสิก้ามานะครับ ก็2ตัว แล้วก็มูน ได้มูนมานะ มูนนี่ครับ ก็ได้มูนมา อันนี้เดี๋ยวเจสสิก้าก่อน เจสสิก้านะครับ เป็นสายไหวพริบ ความเร็วในการโจมตีปกติ ความเร็วในการเคลื่อนที่ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวดู skill แรก skill แรกนะครับ ก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของพ้องเพื่อนในบริเวณ 20% นะครับ 7 วินาที เพิ่มการต้านทักษะของพรรคพวกอีก 50% นะครับ เป็นเวลา 7 วินาที โอเค ส่วนอีกอันนึงก็ยกเลิกผล buff ของศัตรู 15 วินะครับ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่า มาดูมูนกันแล้วกัน ชื่อมูนอัศวินชั้นสูงนะ ก็ความเร็วในการโจมตีช้า ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับ ก็ skill แรกใช้รัศมีแห่งเกาะอัศวินป้องกันพ้องพวกนะ เพิ่มพลังป้องกันการกายภาพของผองเพื่อน 18,000 หน่วย 10 วิ <coughs> ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพ้องพวก 10 วินาที เพิ่มอัตราความแม่นยำ 10% นะ 10 วิ โอเค อันที่ 2 สร้างความเสียหายกับศัตรูทางกายภาพ สร้างความเสียหาย 12,000% ของพลังโจมตีลงในบริเวณ ลดอัตราการหลบหลีกทักษะ 60% 15 วินาที โอเคครับ ก็โหดอยู่นะ โอเค ก็เดี๋ยวนี่อันนี้ที่ได้มาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ได้ตัวนี้มาด้วยครับ แล้วก็เรือดำน้ำมงด้วยนะ ก็โอเคครับกับกาชาเดือนนี้นะ ถือว่าคุ้มนะครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็น่าเปิดอยู่นะ แต่แชมเปญผมยังไม่ได้เลยสิ อ่ะเดี๋ยวนี้ ที่ได้แล้วก็คือเจ้าหนูฟื้นฟูนะ พวกในบริเวณ 20% 7 วิเพิ่มอัตราการใช้ทักษะของศัตรูอ่ะเดี๋ยวนี้ มันจะเป็น สายเวท เดี๋ยวผมใส่เวทให้ก่อนละกันเกียร์เวทมีอยู่ เดี๋ยวเรารีวิวกันเลยแล้วกัน เมื่อมันมีแล้วนะ เวท ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ มีแต่ไม่ค่อยแรง เดี๋ยว ผมเอาตัวแรงไปใส่ไว้ไหนวะ มีอยู่ครับ ก็พลังโจมตีเวท70อ่ะนี่ดีกว่าเดี๋ยวผมมีแรงๆผมไปถอดอันนี้ครับ ขอเวลาถอดอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้รูบี้อย่างประหยัดนะ โทษที เสียเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราจะไปดูพลังโจมตีของมันด้วยว่าจะโหดสักแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่ พลังโจมตี เวทนะเมื่อเวทเราก็ต้องใส่ให้มันเวทไปเลย ไหนเอ่ย270น่าจะเป็นอันนี้ โอเค ส่วนช่องนี้ผมมีของใหม่มา พลังชีวิตไม่ใช่อะไรวะ ใส่ไปเลย ช่องสุดท้ายเนี่ยแหละปัญหาของผมนะครับ ก็คือเดี๋ยว ผมไม่มีช่องสุดท้ายสิ กระเป๋าไม่มีนะ ที่ใส่ บุ กระเป๋าผมไม่มีอ่ะ ผมจะเอาแหวนดีกว่า สมที่กายน้อยมาก เดี๋ยวใส่กระเป๋าธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม ประมาณนี้ อัตราการใช้ skill ประมาณ 90 นะ 100 หนึ่งแหละ แล้วก็อัตราการหลบ 43 แล้วก็ความแม่นยำ 10 นะ แล้วก็ ต้าน skill อยู่ที่ 60 เดี๋ยวนี้เราไปอัพ โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอเพิ่มก่อน เพิ่มพอประมาณก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เจ๋งหรือเปล่านะ แต่ก็คือว่าโอเคอะ อัญเชิญกบ ไปก่อนแล้วกัน ได้น้อยอยู่นะ แต่ก็อาจจะยังไม่อัพไม่ให้เต็มนะ เพราะว่ากบหายากอยู่ ไม่มีอะ ใช้ตัวหนึ่งแล้วกัน ก็ ประมาณนี้นะ ที่ประมาณ 300,000 จะเอาให้เต็มเลยดีกว่า ประมาณนี้แล้วกัน ก็เมื่อมันเป็นตัวบัฟผมจะเอา ไปใช้แทนตัวไหน เดี๋ยว เราจะไปดู skill กันนะ ว่าจะโหดไหม ผมหาเลมอนไม่เจอว่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว จะไว้ไทเกอร์ไปดันด้วยนะ เพื่อกันไว้ครับ อยากเห็นมูนเหมือนกันนะ เดี๋ยว ผมขอมูนตัวหนึ่งแล้วกัน มูนยังไม่เต็มเลยเดี๋ยว อ่ะ มูนผมยังไม่รีวิวแล้วกันเนาะ มา รีวิวเจ้าเจสสิก้าก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่ามันดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เอาเป็นด่านไหนดี ไม่ต้องสูงมากแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ จะได้เห็น skill กันชัดๆนะ อ่ะ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอ เซต ดันไปก่อน ประมาณนี้แล้วกัน โอ้ skill นะ เห็นละ ผมจะปล่อยไป จะไม่ปล่อยไปเยอะแล้วกัน ติดบ่อยเหมือนกันนะ โอ้ ตีลงพื้นครับ ไอ้ cooldown ก็ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับ เห็นกันไหม ยิงลำแสงมาปุ้งปุ้งปุ้ง ก็เห็นอยู่นะครับ เดินมาเนี่ยนะ เดี๋ยว ผมมาเคลียร์กันอีกที ตอนนี้ผม ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ ลำแสงฟื้นฟูนะครับ พลังชีวิตของพรรคพวก บริเวณ 20% 7 วิก็เพิ่มอัตรา ต้านทักษะของพองพ่วงอีก 50% นะ โอเค อันที่2นี่คือ ยกเลิกบัฟ ศัตรูนะ 15 วิ แล้วก็ยกเลิก ภาวะอมตะด้วย โอเคครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็ น่าจะ เหมาะกับป้องกันแหละ แต่ก็ยังคิดว่ายังไม่โหดเท่าแชมเปญแล้วกัน เนาะ ก็ ส่วนมูล สายพลังนะก็อย่างว่าก็เอาไว้ชนละ อัน นี้ก็คือเพิ่มพลังการป้องกัน กายภาพนะ 18,000 หน่วย 10 วิแล้วก็ยกเลิก ผลลัพธ์ด้านลบของผองเพื่องอีก 10 วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำอีก 10% นะ ก็โอเคครับส่วน skill นี้นะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูพังพ่วงสร้างความเสียหาย 2,500% ของศัตรูในบริเวณ ลดอัตราการหลบทักษะ อีก 60% นะก็โอเคอยู่ แบตจะหมดครับ ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวใหม่นะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้ตัวใหม่กันทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงโยโวขอลาไปก่อนละกันขอให้ได้ตัวใหม่กันทุกคนนะครับก็อย่าลืม ติดตามด้วยละกันครับช่วงนี้ คิดว่าจะทำคลิปเข้ามากันเรื่อยๆแล้วกันครับโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนโยโวขอลาไปก่อนละกันครับสวัสดีครับ